สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ Sisaket Channel นะครับ วันนี้จะมาทำการรีวิวขายเครื่องเล่นเทปนะครับ เป็นเทป ซี ดี แล้วก็ MP3 นะครับคุณผู้ชมครับนี่ครับโลโก้สามารถเล่น ซี ดี แล้วก็ MP3 ได้นะครับนี่ครับสัญลักษณ์ของ Compact Disc นั่นก็หมายความว่าเล่นแผ่น ซี ดี Audio แล้วก็ MP3 ได้นะครับได้ สอง แบบเท่านั้นนะครับแผ่น ซี ดี พวก วี ซี ดี หรือว่า ดี วี ดี จะไม่ได้นะครับ ย้ำนะครับว่าเล่นแค่ ซี ดี แล้วก็ MP3 นะครับเป็น ซี ดี Audio แบบไม่มีภาพเท่านั้นแล้วก็ MP สาม นะครับคุณผู้ชมครับ ยังคงนิ่มนวลนะครับคุณผู้ชมครับยังคงสวยงามแล้วก็นิ่มนวลทีเดียวนะครับคุณผู้ชมครับ เวลาที่เรากดขึ้นนะครับ สังเกตดูนะครับ นี่ครับนุ่มนวลมากๆนะครับ ตัวนี้เล่น ซี ดี ได้นะครับ ซี ดี Audio หรือ MP3 แล้วก็เล่นเทปได้นะครับ เดี๋ยวผมจะกดเอาอ่าเอามันออกมาแล้วนะครับ ผมจะกดเอาเทปออกมาให้ดูนี่ครับอ่าปิดไว้ออกดูการออกนะครับ นิ่มนวลทีเดียวครับนี่ครับ แล้วก็ FM นะครับคุณผู้ชมครับวิทยุ AM FM นะครับยังเล่นได้ปกตินะครับ ยี่ห้อ Philips นะครับคุณผู้ชมครับ ยี่ห้อ Philips ครับ เดี๋ยวดูชื่อรุ่นนะครับ ไม่มีชื่อรุ่นนะครับผมเดี๋ยวผมดูข้างบนนะครับ มาดูข้างหลังสิอ่าตัวนี้ใส่ถ่านได้ด้วยนะครับ คุณผู้ชมครับใส่แบตเตอรี่หรือว่าใส่ถ่านถ่านก้อนแบบก้อนใหญ่ๆนะครับ เปิดออกมาใส่ถ่านได้ด้วยนะครับแหมดีจังเลยครับ ดีมากๆครับคุณผู้ชมครับ ไม่รู้ว่าเป็นรุ่นอะไรนะครับ คุณผู้ชมมาดูข้างอ๋ออยู่ข้างล่างนะครับ ชื่อรุ่นนะครับ ชื่อรุ่นจะอยู่ข้างล่างนะครับ เป็นรุ่น AZ หนึ่งสามหนึ่งหก นะครับ AZ หนึ่งสามหนึ่งหก นะครับ เห็นอยู่ ยี่ห้อ Philips นะครับ คุณผู้ชมครับ เดี๋ยวอันดับแรกเลยเนี่ย ผมจะทำการเล่นเทปก่อนนะครับ คุณผู้ชมเล่นเทปให้ทุกท่านดูก่อนเลยนะครับ เทปเอามาดูนะครับ เทปของใครครับนี่ เจ อาร์ Voice นะครับ เจ อาร์ Voice มันเป็นเพลงเวลาที่ผมอัปโหลดขึ้น YouTube เนี่ยมันจะติดลิขสิทธิ์เพราะฉะนั้นผมจะเล่นเล่นแล้วก็หยุดเล่นแล้วก็หยุดนะครับ คุณผู้ชมครับเอาละครับ กดเล่นเลยนะครับ คุณผู้ชมครับปึ๊บเล่นแล้วก็หยุดเล่นแล้วก็หยุดนะครับ คุณผู้ชมครับอ่าการเล่นเทปจะต้องเลื่อนตรงนี้มาข้างล่างนะครับนี่ครับอ่านี่ครับคุณผู้ชมดูตามรายละเอียดนะครับอ่าขีดที่หนึ่งนี้ก็คือเทปนะครับ ขีดที่หนึ่งนี่เทปขีดที่สองเป็น FM ขีดที่สามเป็น MW ก็นั่นน่าน่าจะหมายถึง AM นะครับ แล้วก็ขีดที่สี่ก็คือ CD แล้วก็ MP3 นะครับ เพราะฉะนั้นมันอยู่แบบนี้ใช่ไหมครับ เราต้องเลื่อนลงมาข้างล่างนะครับ ถ้าเราจะเล่น ซี ดี นะครับ ถ้าเราจะเล่น ซี ดี เราต้องเลื่อนมาข้างล่าง ถ้าเลื่อนไปข้างบนคือเล่นเทปนะครับ เอาเลื่อนลงมาให้สุดเลยนะครับ ถ้าเลื่อนลงมาให้สุดเลย แล้วก็กดเล่นเทปนะครับ แบบนี้นะครับใส่ม้วนเข้าไปแล้วนะครับนี่ครับม้วนเทป ม้วน เจ อาร์ Voice นะครับ ปึ๊บอ่าเดี๋ยวผมจะกดเล่นนะครับ นี่ครับ นี่ครับเล่นดีทีเดียวครับ อ่าเดี๋ยวจะกดหยุดไว้ก่อนอ่าเร่งเสียงได้ด้วยนะครับ
ได้ยังไงไอเรายังตัวนิดเดียว
นี่ครับนี่ครับ
ไม่เหมาะไม่เหมาะ
นี่ครับเดี๋ยวหยุดไว้ก่อนนะครับหยุดไว้แล้วก็กดเล่นต่อ
ไกลกันตั้งเยอะ
ดังดีมากครับ
ไม่เป็นไร ชายลง
อ่านี่ครับ ถ้าไม่หยุดหยุดแบบนี้มันติดลิขสิทธิ์เวลาที่ผมอัปโหลดขึ้น YouTube นะครับ
ถึงคน
นี่เยี่ยมเลยครับเสียงดีมากๆครับ
แฟนด้วยนะ
เบสออกมาเต็มๆเลยครับคุณผู้ชมครับ
จะคอยดูแลจัดการให้น้องเอง
โอ้โหเยี่ยมมากครับคุณผู้ชม สภาพเครื่องนี้ยังคงเจ๋ว
โตไม่ทัน
อ่าเทปนะครับเรียบร้อยเทปดูได้อ่าฟังได้นะครับเทปอ่ะ ต่อไปก็จะเป็นวิทยุนะครับเดี๋ยวเลื่อนขึ้นไปก็เป็นเทปแล้วก็จะเป็น เอฟ เอ็ม นะครับ อ่านี่นะครับ เอฟ เอ็ม นี่ครับ
กับคน
นี่ครับ เอฟ เอ็ม นะครับวิทยุ เอฟ เอ็ม นี่ครับ หนึ่งร้อยจุดสองห้า นี่ครับ
จนไม่รู้จักรักใคร
อ่าต่อไปเลื่อนขึ้นไปก็เป็น เอ เอ็ม แต่ผมไม่ได้ฟังนะครับจะฟังเป็น MP3 เลยนะครับคุณผู้ชมครับ จะฟังเป็นเอาแผ่น MP3 ใส่เข้าไปครับเดี๋ยวหาแผ่นก่อน นี่ครับแผ่น MP3 นะครับ MP3 เพลงหวานบ้านทุ่งนะครับอ่ะ มาลองดูเลยนะครับคุณผู้ชม ปึ๊บ อ่า MP3 นะครับ เมื่อใส่แผ่นเข้าไปแล้วเราก็กด play ตรงนี้นะครับดูก่อนนะครับว่า มันขึ้นนี่มันมีจอบอกอยู่นะครับว่ามีกี่เพลงเอากดเล่นได้เลยนะครับ เดี๋ยวนะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวผมจะกดเล่น อ่าเล่นแล้วครับอ่าเล่นนี่ยัง อ่านี่ครับ นี่ครับคุณผู้ชมครับแหมเสียงดีทีเดียวนะครับ เร่งเสียงได้ อ่า นี่ครับ เราต้องกดไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่าเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์นะครับ เสียงดีมากๆครับซีดี อ่าใน stop นะครับคุณผู้ชม เสียงดีนะครับ ปุ่มอาจจะรวนบ้างนะครับ stop แล้วเป็นเพลงใหม่ เสียงดีมากๆครับ อ่านี่ stop นะครับ ผมกด stop แล้วนะครับ ก็นี่ครับ อ่านแผ่นดีนะครับ สรุปแล้วเจ้าเครื่องนี้นะครับ สรุปแล้วเจ้าตัวนี้ก็เล่น ซี ดี MP3 ได้นะครับ เป็น ซี ดี Audio นะครับ ไม่ใช่ภาพนะครับ เป็นระบบเสียงเสียงเท่านั้นนะครับ เป็นนี่ครับสัญลักษณ์ Compact Disc ก็คือ ซี ดี Audio เป็นแค่เสียงเท่านั้นนะครับ ไม่มีภาพนะครับ แล้วก็ MP3 นะครับเนี่ย ซี ดี Playback นะครับ ตัวนี้จะเล่น ซี ดี นะครับ แล้วก็เล่นเทปนี่ครับ เล่นม้วนเทปได้ แล้วก็วิทยุครับ FM ได้นะครับคุณผู้ชม โอ้โห ถือว่าคุ้มมากๆ แล้วก็ใส่ถ่านได้ด้วยนะครับ ตัวนี้แหม่คุ้มจริง ๆ ครับ ผมชอบมากๆครับ โดยเฉพาะเนี่ยม้วนเทปคาสเซ็ตเนี่ยครับคุณผู้ชม โอ้โห ผมชอบมากๆเลยครับ มันหาฟังยากแล้วนี่ครับ นี่ครับแหมสุดยอดจริง ๆ ครับคุณผู้ชม อือหือยังดียังแจ๋วอยู่เลย โอ้โหสุดยอดครับคุณผู้ชมครับ อ่าสำหรับเครื่องนี้นะครับ คุณผู้ชมครับ ตัวนี้สภาพยังคงสวยงามแล้วก็ใสกิ๊บเลยนะครับ คุณผู้ชมครับ ผมจะขอเสนอขายนะครับ ตัวนี้นะครับเล่นครบเลยนะครับ เสนอขายในราคา สองพันห้าร้อย บาทนะครับ คุณผู้ชมครับ ถ้าคุณผู้ชมท่านใดสนใจก็รีบโทรหาผมได้เลยนะครับ ที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า แปด ห้า หนึ่ง เก้า เก้า แปด ครับ เดชชาติพวงเกตจาก Sisaket Channel ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ